สวัสดีครับผมพายเมชิน Channel ครับผมกดเสาเข็มนะครับผมนี่ มีพบก็ต้องมีจาก เนี่ยครับ ตอนมาวันแรกก็เข็มยังไม่ปักดินนะครับตอนนี้ วันจากกันก็ เข็มปักดิน ครบจำนวนทุกต้นนะครับผม ไม่เสียหายสักต้นนะครับผม เสาเข็มสมบูรณ์ทุกต้นครับผม เนี่ยครับเครนก็มาจอดรอแล้วนะครับผม ให้เราก็ เดินไปแบบตรงๆนะครับผม ผลปรากฏว่า กินซ้ายไปเยอะไปหน่อยนะครับผมต้องขยับขวาอีกประมาณสักเมตรนะครับ เข้าตรงไม่ได้ก็เข้าเฉียงนะครับผม นี่แมคโครกำลังปรับให้อยู่นะครับ เอาดินตักดินมาใส่นะครับผมแล้วก็ทำแต่งให้มัน slope นะแล้วเอาแผ่นเหล็กกลบไปนะครับผม ประมาณนี้เลยแมคโครกำลังจัดให้อยู่ เนี่ยครับ กดเข็มเอาระดับนะครับก็อย่างนี้นะครับผม เข็มจะโผล่นะครับ มันก็ทำให้เรา ออกลำบากนะครับ ตอนออกก็ยากหน่อยครับผม ไม่เป็นไร เครื่องจักรใหญ่ก็แบบนี้เลยครับผมเครื่องจักรหนัก ไม่มีอะไรง่ายๆนะครับผม เนี่ยครับผมปรับ slope แบบนี้ ประมาณนี้ครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมสวัสดีโชคดีครับ